เพื่อนๆสามารถติดตามสาระความรู้และความบันเทิงได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ทาง IG หรือ Instagram ซินแสหมิง Official สแกน QR Code แล้วเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2565 เดือนที่ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพฤหัส ในตำแหน่งที่ได้คู่สมพลแล้วก็ตีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาราศีพิจิก นี่กระมังครับที่บ่งบอกถึง สิ่งที่คุณจะได้รับการสนับสนุนอุ้มชูในเรื่องของงานในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานเองก็โคจรมา เล็งลัคนาราศีพิจิก มีเรื่องที่ต้องสะสางต้องเคลียร์เรื่องใหม่ๆในเรื่องของงานแต่คุณจะทำมันได้สำเร็จอย่างดี ก็จะต้องอาศัยความกระตือรือร้นอยู่ไม่น้อยชาวลัคนาราศีพิจิกต้องกระตือรือร้นในเรื่องของงานไม่น้อยในช่วงเดือนพฤษภาคม 1-5 พฤษภาคมเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องกระตือรือร้นในเรื่องของการงานมีสิ่งที่ต้องจัดการหลายๆอย่างแล้วพอถึงวันที่6ถึง11ถึง10ช่วงนั้นมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวและเดี๋ยวอธิบายให้ฟังต่อไป พอวันที่11จนถึง15การงานมีความสำเร็จดีมีชื่อเสียง หรือสิ่งที่คุณเข้าไปทำเข้าไปเกี่ยวข้องนำพาชื่อเสียงมาให้กับตัวคุณ แล้วก็มาถึงช่วงที่ต้องระวังที่สุดในช่วงเดือนพฤษภาคม นั่นคือเรื่องของการเงินโดยเฉพาะในช่วงประมาณวันที่16จนถึงวันที่20ช่วงนี้มีเกณฑ์เสียเงินนะครับหรือระวัดระวังญาติพี่น้องนำเรื่องเดือดร้อนในเรื่องเงินเงินทองทองมาให้ ดูให้รอบคอบแล้วกันเพราะว่าดาวการเงินของคุณก็คือดาวพฤหัสนั้น โคจรได้เกษตราธิบดีก็จริงแต่ก็ไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งอังคารเองเป็นคู่สมพลก็จริงแต่ก็มาจากเรือนอริด้วย ผมกลัวว่าญาติพี่น้องจะนำพาเรื่องจุกจิกเรื่องเดือดร้อนในเรื่องการเงินมาให้หรือรู้สึกหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินการทองที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง ก็นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกเอาไว้นะครับ แต่พอผ่านวันที่16ถึง20พฤษภาคมแล้วพอมาถึงวันที่21ไปจนถึงวันที่31ก็แฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้น แต่คุณก็ยังจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองอยู่สักนิดนึงระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายหรือพฤติกรรมการใช้เงินแบบไม่ค่อยได้คิดหน้าคิดหลังโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 21 จนถึงวันที่ 25 ระมัดระวังเรื่องของเงินสดนิดนึงครับคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเงินสดย่อยนั้นมันไม่ค่อยพอใช้นะครับหรือบางทีอาจจะต้องใช้บัตรเครดิตมากกว่าที่จำเป็นก็ได้ แล้วก็มาถึงวันที่ 26 จนถึง 31 พฤษภาคม ช่วงนั้นจะ happy เรื่องความรัก happy ในเรื่องส่วนตัวนะครับ happy รู้สึก happy รู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อกี้ผมได้ขยักไว้นิดนึงที่ผมจะพูดเรื่องความรักในช่วงต้นๆคลิปผมกำลังจะบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกระวังคนรักเก่าหรือใครที่เราเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้ติดต่อกลับมาและนำความยุ่งยากใจมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือคนที่มันจะเคยมาแอลเคยมาจีบเราและห่างหายไปและพยายามจะติดต่อกลับมาระวังมันจะนำเรื่องเดือดร้อนเรื่องซวยๆเรื่องควายๆมาให้ พยายามอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในทุกกรณีเพราะนอกจากจะมีความไม่สบายใจแล้วมันจะนำพาเรื่องเดือดร้อนหรือทำให้เราเองไม่แฮปปี้ นะครับก็ไปสังเกตกันดูให้ดีแต่อย่างไรก็ตามช่วงปลายเดือนความรักก็ดูจะลงตัวมากขึ้นคนโสดก็รู้สึกจะแฮปปี้ขึ้นหรืออาจจะมีคนมาชอบพอกันก็เป็นไปได้ในช่วงปลายเดือนโชคดี สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย